ต่อไปนี้คือโน้ตรีวิวภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2025 HTM 3000 ตามคำขอของคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไรช่องของคุณสำหรับการรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ HTM 3000 รุ่นปี 2025 ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดอาวุธทางยุทธศาสตร์ของยุคนี้ ด้วยสมรรถนะที่พัฒนาให้โดดเด่นทั้งด้านความเร็ว ความแม่นยำและการเจาะทะลวงระบบป้องกันของข้าศึก HTM 3000 รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลากหลายทั้งบนพื้นดิน ทางทะเลและแม้แต่เป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้ในบางกรณี จุดเด่นที่สุดของมันคือระบบขับเคลื่อนแบบเสาแครมเจ็ตรุ่นล่าสุดที่สามารถทำความเร็วได้เกินแมท 7 ซึ่งช่วยลดเวลาในการตอบสนองของฝ่ายตรงข้าม และเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำตัวเครื่องของ HTM 3000 ใช้วัสดุทนความร้อนสูงและออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ยอดเยี่ยม สามารถบินที่ความเร็วสูงในระยะไกลได้โดยไม่สูญเสียการควบคุม รุ่นปี 2025 ยังเพิ่มระยะยิงให้ไกลกว่าเดิม โดยสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบและภารกิจระบบนำทางของขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกอัปเกรดอย่างมาก โดยผสานเทคโนโลยี AI ที่สามารถคำนวณและปรับเส้นทางได้เองแบบเรียลไทม์ มาพร้อมกับระบบดาวเทียม GNSS หลายย่านความถี่ระบบนำทางเฉื่อยขั้นสูง และระบบค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์หรือกล้องอินฟราเรดในช่วงท้ายขององค์การโจมตีทำให้ HTM 3000 มีความแม่นยำสูงและสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้แม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน HTM 3000 ยังมาพร้อมกับระบบหัวรบที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง หัวรบเชื้อเพลิงอากาศ หรือหัวรบทะลวงที่กำแพงหรือบังเกอร์ โดยสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วก่อนการยิง เพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจแบบหลากหลายอีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบพรางตัวของขีปนาวุธนี้ ซึ่งใช้วัสดุพิเศษเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และลดลายความร้อน ทำให้หลบหลีกระบบป้องกันของศัตรูได้ยากมาก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และสามารถทนต่อสภาวะแทรกแซงจากอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในรุ่นปี 2025 นี้ HTM 3000 ยังรองรับการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นรถยิงเคลื่อนที่เรือรบหรือแม้แต่เครื่องบินที่ดัดแปลงเฉพาะ ทำให้สามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์และยุทธศาสตร์ การเตรียมการยิงก็ใช้เวลาน้อยลง ทำให้ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นมากด้านความปลอดภัย HTM 3000 มีระบบป้องกันความล้มเหลวอย่างชาญฉลาด หากเกิดความผิดพลาดระหว่างทางหรือสูญเสียการควบคุมตัวระบบสามารถทำลายตัวเองหรือเข้าสู่โหมดปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องตัวขีปนาวุธมีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย ผสมผสานความลุ่มลมกับโครงสร้างที่แข็งแรงแต่เบา ด้วยวัสดุคาร์บอนคอมโพสิตขั้นสูง ผิวของมันถูกเคลือบด้วยวัสดุป้องกันความร้อนและรบกวนทางเรดาร์ ระบบควบคุมภายในมีความแม่นยำสูง ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมในชั้นบรรยากาศที่แตกต่างได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่า HTM 3000 จะเป็นอาวุธสงครามแต่กระบวนการผลิตรุ่นใหม่นี้ก็มีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยใช้สายการผลิตที่ลดการปล่อยคาร์บอน และวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้บางส่วน ซึ่งเป็นแนวโน้มใหม่ของอุตสาหกรรมอาวุธในยุคปัจจุบันระบบ HTM 3000 ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีที่กว้างขึ้น ถ่ายทอดข้อมูลให้กับศูนย์บัญชาการได้แบบเรีย